ปฏิบัติธรรมในที่ทำงาน อันดับแรก ให้ทำไว้ในใจว่า ต้องทำงานเต็มที่ จนกว่าจะเกิดสติ แล้วค่อยเอาสติที่เกิดดีแล้วนั้น มาเจริญต่อเป็นการปฏิบัติธรรม ตามแต่จังหวะอำนวย ไม่ใช่พยายามปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา เพราะนอกจากจะเป็นไปไม่ได้ ยังทำให้ไขว้เขว โฟกัสเป๋ไปจากงานอีกด้วย อันดับต่อมา ให้เข้าใจแม่นๆว่า การปฏิบัติธรรมเจริญสติ คือการมีสติรู้ความจริงเกี่ยวกับกายใจ ที่กำลังปรากฏอยู่เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ไปรู้กายใจดีๆที่ยังไม่ปรากฏ หรือพยายามก๊อปปี้กายใจดีๆที่เกิดแล้วให้เกิดอีก รู้อย่างยอมรับ รู้อย่างทันๆกันกับสภาพที่เกิดขึ้น เช่น ตอนนี้กำลังฟุ้งซ่านจัด คิดไม่ดี อยากด่าคน แต่กลับไปจินตนาการถึงความสงบ หรือนึกถึงความสงบในสมาธิที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวาน เพราะแบบนั้นนอกจากจะไม่เกิดสติรู้ความจริง ยังเกิดอารมณ์เพี้ยนๆ อยากได้ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มากขึ้นทุกทีอีกด้วย อันดับสุดท้าย ให้ระลึกไว้เสมอว่า เราปฏิบัติธรรมเจริญสติรู้กายใจ เพื่อให้แจ่มแจ้งว่า ไม่มีเราที่สามารถกะเกณฑ์กายใจได้ ไม่มีเราที่เอาอย่างใจให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้ ถ้างานยุ่งใจก็ยุ่ง ถ้างานเรียบใจก็เรียบ ถ้ากายใจถูกรบกวน มันก็ปั่นป่วนแน่ๆ ถ้าสิ่งรบกวนหายไป มันก็ลดความปั่นป่วนลงได้เอง ถ้าวิธีคิดไร้ระบบ ความฟุ้งซ่านสับสนก็มาเยือน ถ้าวิธีคิดมีเป้าเป็นระเบียบ โฟกัสชัดเจนก็ตามมา ถ้าทุ่มความคิดวกวนหมกมุ่น เดี๋ยวก็เครียดเกร็งตัว ถ้าคิดนิดเดียว แต่เข้าจุด เดี๋ยวก็ผ่อนคลายหายเกร็ง ถ้าเจ้านายด่า ยังไงก็ต้องงุ่นง่านรู้สึกแย่ ถ้าเพื่อนร่วมงานชม ยังไงก็ต้องอกใหญ่ใจพอง ผลของการเฝ้ารู้กายใจตามจริง ในที่สุดจะเกิดความรู้สึกขึ้นมาง่ายๆว่า กายใจที่กำลังถูกรู้อยู่ในแต่ละขณะ มันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามเหตุตามผล เหมือนตัวอะไรตัวหนึ่ง ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่เราเขา มีสภาพภาวะอย่างหนึ่งอยู่จริง แต่ไม่ใช่จะมีอย่างนั้นตลอดไป เหตุเปลี่ยนผลก็เปลี่ยน เหตุหมดกำลังผลก็หายไป ด้วยความคาดหวังอ่อนๆ เหมือนถามตัวเองง่ายๆว่า ตอนนี้มีอะไรที่ไม่เที่ยงให้ดูบ้าง ดูไปเรื่อยๆ จะมีจังหวะหนึ่ง ในระหว่างแห่งความวุ่นวายในที่ทำงาน ที่คุณเกิดความรู้สึกถึงลมหายใจแห่งความสงบจากอาการอยาก ลมหายใจแห่งความระงับจากสภาพดิ้นรน ลมหายใจแห่งความเบาที่ได้เลิกยึดนั่นยึดนี่ ตลอดจนลมหายใจแห่งความรู้ว่า แม้นี่ที่ทำงาน กายมีอยู่ก็แค่สักแต่เป็นท่าใดท่าหนึ่ง ให้รู้ ใจมีอยู่ก็แค่สักแต่เป็นสภาพป่วนมาก ป่วนน้อย หรือไม่ป่วนเลย ให้รู้ ให้ยอมรับสภาพ ลมหายใจแห่งความรู้ว่าไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนนั่นแหละ ฐานที่ตั้งดีๆของการปฏิบัติธรรมในที่ทำงาน ขอขอบคุณคำสอนจากดังตริน และภาพประกอบสวยๆจากวัดพระนอนแม่ปูคาจังหวัดเชียงใหม่ หวังว่าเมื่อทุกท่านได้ฟังธรรมะเบิกบานใจที่นำมาแชร์ให้ฟังนี้ จะทำให้ทุกท่านมีความสุขจากการฟังธรรมะร่วมกันค่ะ เที่ยวทานธรรมขอขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ